สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาซ่อมปั๊มมิตซูนะครับปั๊มน้ำใส่ในบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ครับรุ่นนี้ครับนี่รุ่นนี้ครับ บอกซื้อรถเนาะครับเนาะบ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเฮาก็ต้องซ่อมนะครับซื้อมามันพังเฮาซ่อมซ่อมบ่ได้เฮาก็ซื้อใหม่เพิ่นคือเก่าเนาะครับ ซื้อจากบริษัทมิตซูคือเก่าล่ะครับ ตัวนี้ มอเตอร์มันใหม่ย้อนว่ามันบ่ตัดเนาะครับเนาะน้ำรั่วหรือว่า มันเป็นน้ำหยังมันยังค่อยบ่ตัดนะครับเฮาก็สิพามาซ่อมเบิ่งนะครับพาพ่อบ้านพ่อบ้านเด้อพ่อบ้านเด้อซ่อม แต่ว่ามอเตอร์มันใหม่นะครับใหม่แล้วก็พันแล้วล่ะครับ ผม กับพันแล้วล่ะครับพันบ่ได้ บ่ได้ทายตอนพันเนาะครับพันกับแผ่นเบิร์ดลวด เบอร์อะไร ครับถ้าอยากพันมอเตอร์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกรอบให้นะครับ สำหรับเมนมันเบอร์พันสองเส้นนะครับพันคู่เบอร์ยี่สิบห้ากับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับก้อนที่หนึ่ง สามสิบห้ารอบก้อนที่สองเจ็ดสิบสองนะครับก้อนที่สาม เจ็ดสิบสองก้อนที่สี่ เจ็ดสิบสามรอบนะครับเมนนะครับเมน ส่วนสตาร์ทมันก็เบอร์ยี่สิบสี่นะครับปกติเบอร์ยี่สิบสี่ครึ่งนะครับเราไม่มีเบอร์ยี่สิบสี่ครึ่งเราใส่เบอร์ยี่สิบสี่เลยครับมันจะแน่นหน่อยนะครับ ก้อนที่หนึ่งนะครับหกสิบสี่รอบก้อนที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบรอบก้อนที่สาม หนึ่งร้อยยี่สิบรอบครับ พันไม่ยากหรอกครับฝึกลองดูถ้าอยากจะพันนะครับ ไปซื้อลวดมาแล้วก็ไปซื้อลวดตามร้านขายลวด ทองแดงนะครับ ซื้อเป็นโลเขาก็ขายมาลองฝึกพันดู แต่ว่าเราจะประกอบให้ดูว่าประกอบอย่างไงนะครับพาพ่อบ้านแม่บ้านพ่อบ้านเฮ้านะครับเห็ดนะครับแม่บ้านจะเห็ดเถาะปั๊มน้ำ ครับว่ามันเป็นอย่างแน่ว่ามันเป็นอย่างคือใหม่มันเป็นอย่างคือหัวเนาะครับเปลี่ยนสิ้นเปลี่ยนจังใดเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนจังใดเฮามาเบิ่งน้ำกันเด้อหาม ปั๊มน้ำเฮาเสีย โอ้ครับผมอยู่ท่าน้ำยากันครับแบบนี้ท่าน้ำครับ อาบน้ำยาเราก็อาบเลยครับนี่เขาเรียกว่าอาบน้ำยาเทราดเลยครับนี่ ให้มันถูก เต็มเต็มเลยครับ ถ้าทาต้องเอาแปรงทานะครับนี่คือการราดน้ำยา ครับราดน้ำยาเสร็จเราก็ทิ้งไว้มันก็มันก็จะแห้งอากาศนะครับครับเราก็มา ตากแดดไว้นะครับ ให้มันแห้งก่อนนะครับให้มัน แห้งอากาศนะครับพวกนี้ตากแดดตากลมก็แห้งนะครับน้ำยารุ่นใหม่เราจะมาถอดซีลก่อนนะครับเปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกปืนเลยครับซ่อมทีเดียวให้มันดีไปเลยครับครับอย่างไรเราก็ได้รื้อนะครับเราก็รื้อออกมาซ่อมข้างนอกเลยดีกว่านะครับ โอ้ตอนนี้มันขึ้นนะครับเนี่ย ตอนนี้มันขึ้นตัวนี้เราต้องทำความสะอาดแล้วก็ใช้ใช้กาวนะครับกาวสีเขียวกาวอะไรก็ได้นะครับ กาวเป็น ไม่ให้มันรั่วนะครับเรามาใส่แล้วก็มันสนิมจะไม่ขึ้นนะครับแต่เราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับผมประกอบแล้วครับ เรารื้อดูดีๆนะครับมันก็ขึ้นสนิมนะครับน็อต อะไรก็ขึ้นสนิมนี่ครับ ช่วงนี้มันเป็นคราบน้ำมันน่าจะรั่วนะครับแล้วก็ซีลพวกนี้ซีลยางลูกยุงลูกยางพวกนี้ไม่ดีเราก็ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่ หรือว่าไม่มีจริงๆแล้วก็อัดล้างเอาน้ำแฟบล้างแล้วก็ ใช้กาวนะครับกาวกัน กันซึมใส่นะครับ อันนี้ต้องดูซิลก้นหอยอยู่ข้างในนะครับซิลกันน้ำอยู่ข้างในด้วยนะครับเปลี่ยนลูกปืนด้วยครับ ครับเมื่อเรารื้อออกมาจะมีใบพัดนะครับ แล้วก็มี O-ring นะครับเป็น O-ring เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเอาไปล้างน้ำมันเอาไปล้างไม่ใช่น้ำมันครับล้างน้ำแฟบให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้สะอาดแล้วก็มา ประกอบ ครับเมื่อเราถอดน็อตออกนะครับน็อตขันใบพัดออกเราก็ใช้น็อตเบอร์สิบนะครับเป็นน็อต เบอร์สิบมา มาหมุนไว้นะครับอย่างนี้นะครับวิธีเอาออกจะง่ายไม่ยากนะครับ ไม่ยากวิธีเอาออก ครับเมื่อเราคีมล็อกจับเราก็ ไอ ครับ ดึงขึ้นดึงลงนะครับงัดขึ้นงัดลงมันจะค่อยออกมานะครับเราไม่ต้องไปเคาะให้มันแรงมากเดี๋ยวมันจะคดนะครับครับเราจับน็อตแล้วก็เราก็ ครับงอกแงกงอกแงกออกนะครับนี่แค่นี้ก็ออกแล้วครับเราไม่ต้องไปตีให้มัน เยินนะครับเราก็เอาคาไว้อย่างนี้เลยนะครับ ครับของมิตซูนะครับคาไว้อย่างนี้เราจะได้จำได้ว่าเข้าข้างไหนนะครับเวลาเราประกอบใบพัดเข้าเราก็วางไว้ครับเราก็เอาซีลออกมาครับ ครับเราก็ใช้ไขควงหรือว่าอะไรงัดออกมานะครับค่อยๆงัดออกมาอย่าให้พังนะครับ เผลอๆเราจะล้างแค่น้ำแฟบก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับซิลครับเผื่อ เผื่อบางทีมันหาซื้อไม่ได้นะครับเผื่อเราอยู่กลางทุ่งนา ครับเราก็ค่อยๆนะครับค่อยๆเอาออกมานะครับอย่าให้มันแตกอย่าให้มันสึกนะครับเผื่อมันใช้ได้นะครับ เราจะมาล้างน้ำแฟบได้ครับแค่นี้ครับทำแค่นี้ออกมาแล้วออกมาแล้วเราก็ล้างครับเราลื้อออกหมดเลยนะครับออกจากนี้มาเราจะได้ล้างซิลล้างอะไร หมุนน็อตสี่ตัวก็ออกแล้วครับเราจะมาดู นี่ครับแกนรู้สึกว่าแกน แกนนี้มันขึ้นสนิมนะครับขึ้นสนิมหรือว่าขึ้นขี้ปูนแต่ว่าแกนมันเป็นสแตนเลสนะครับมิซู แกนมันดีไม่ไม่สึกหรอกครับเราก็ไปใช้กระดาษทรายละเอียดนะครับขัดหรือว่าใช้แปรงลวดขัดก่อนแล้วกระดาษทรายละเอียดเบอร์พันๆเบอร์พันกว่านะครับมาขัดแล้วก็ประกอบได้เลยครับผม ครับเมื่อเราลื้อมาเรียบร้อยเราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับแกนข้างนี้เราก็ล้างออกแล้วก็ขัดแปรงลวดแล้วนะครับ เราก็จะประกอบเข้ามอเตอร์มอเตอร์ก็เริ่มจะแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราประกอบมอเตอร์ก่อนครับ ครับเราก็ประกอบมอเตอร์เสร็จแล้วนะครับใส่ใบพัดลองดูก่อนนะครับ ส่วนคอนเดนเซอร์มันนะครับสิบไมโครนะครับสิบไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์หรือว่าสิบไมโครสามร้อยห้าสิบก็ได้นะครับสี่ร้อยโวลต์ก็ได้นะครับขอให้เป็นสิบไมโครนะครับเดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กดูว่ามันจะติดไหมครับ เสียบปลั๊กเลยครับ ไหนละปลั๊กสายไฟมันอยู่นี่ครับ ปลั๊กอยู่นี่เสียบเสียบนะครับ อ๋อหมุนแล้วครับ หมุนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาข้างหลังมันครับ ตรงนี้เราก็เอากระดาษทรายขัดเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้แปรงลวดขัดแล้วมันอาจจะไม่ดีเราใช้กระดาษทรายที่ เบอร์ พันหนึ่งพันสองนะครับลูบนะครับ ขัดให้เอี่ยมเอี่ยม แล้วเราก็เป่าฝุ่นออกดีๆแล้วก็ประกอบซิลเข้าครับเราจะ มาล้างซิลนะครับเราก็ใช้ น้ำไม่ ใส่กับสไลด์นะครับล้าง ล้างเอาแปรงนะครับ แปรง แปรงขัดตามร่องตามอะไรให้มันดีๆนะครับ แล้วก็เราก็ไปใส่ ก็จะ สะอาดใส่กาวใส่อะไรเข้าไปหน่อยนะครับครับเดี๋ยวผมล้างก่อนครับ ครับเมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปประกอบนะครับประกอบเข้ายังไงไปตามดูด้วยกันครับเผื่อเราจะได้ซ่อมของ ปั๊มน้ำตัวเองนะครับพ่อบ้านอย่าลืมนะครับลองฝึกดูนะครับ ครับต่อไปเราก็เป็นการประกอบนะครับเราล้างซิลมาเรียบร้อยแล้วเราใส่กระเบื้องตัวในก่อนนะครับกระเบื้องกระเบื้องตัวในเนี่ยครับ ตัวรองซิลมันนะครับเนี่ย ตัวนี้ตัวรองซิลกับตัวนี้ครับใส่ก่อนมันจะใส่ยากแล้วเราก็มาสวมเข้านี้นะครับสวมเข้ามอเตอร์นะครับ ครับหลังจากเราใส่เข้าไปแล้วนะครับขันน็อตให้แน่น พอสมควรนะครับตึงๆนะครับเราก็ใส่ซิลนะครับผม ใส่ข้างนี้นะครับลงไป จากนั้นเราก็ใส่สปริงนะครับใส่สปริง เดี๋ยวใส่สปริงเดี๋ยวดัดสปริงแป๊บนึงครับ ครับหลังจากเราหลังจากเราใช้เอา ซิลลงไปเราก็เอาสปริงใส่นะครับ ตรงตรงริมนี้ให้มันเข้าตรงตรงนะครับตรงตรงริมพอดีนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมยัดลงไปก่อนนะครับหลังจากเราใส่สปริงลงไปนะครับ เราก็จะใส่ใบพัดนะครับ ที่เราไม่เอาน็อตออกเพราะเราจะได้จำได้บางทีเราลืมนะครับว่าข้างไหนอยู่ข้างในข้างนอกนะครับ ครับเราจะใส่เข้าไปอย่างนี้เลยครับเหมือนเดิมที่เราเอาออกนะครับ ร่องริมให้ตรงริมนะครับร่องริมให้ตรงร่องริมนะครับ ร่องริมก็ให้ตรงริมเหมือนเดิม ครับผมเดี๋ยวผมใส่แป๊บนึงครับเราไม่ต้องไปเอาค้อนเคาะยากนะครับเรามือกดลงก็ลงนะครับ พอเราลงเรียบร้อยเราก็หมุนน็อตออกนะครับเราใส่ถูกข้างแน่นอนครับไม่ผิดข้างนะครับ ครับเมื่อเราหมุนน็อตน็อตแน่นแล้วเราก็เอาน็อตสองตัวที่เรายึดเคาะออก นะครับออกมันก็จะถูกข้างแน่นอนแล้วเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับว่ามันหมุนไหมครับ ครับเราประกอบซิลเรียบร้อยประกอบใบพัดเรียบร้อยเราจะเสียบปลั๊กดูนะครับว่าหมุนไหม โอ้หมุน นิ่มเลยครับโอเคใช้ได้แล้วเราต้องประกอบเข้าถังปิดฝานี้นะครับปิดฝาแล้วก็ประกอบเข้าถังนะครับ ครับหลังจากเราใส่ใบพัดเรียบร้อยเราก็ทาใส่ยางแล้วทาใส่โอลิงใส่ทากาวหน่อยนะครับกาวเราเราจะประกอบเข้าตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเห็นเห็นทองเหลืองไหมครับ เราต้องตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับตรงที่เป็นทองเหลืองนูนๆขึ้นมาเนี่ยต้องใส่ให้ตรงกับตัวนี้นะครับใส่ให้ตรงกับตัวนี้ครับ ครับใส่เลยครับ ครับเราก็ เปลี่ยนน็อตใหม่นะครับน็อตมันขึ้นสนิม ถ้าใส่ใส่ตรงนี้ไม่ถูกนะครับ ไปรับกันกับตัวข้างล่างที่นูนๆนะครับ น้ำจะไม่จะไม่ขึ้นนะครับ น้ำจะไม่จะไม่ไหล จะไม่แรงนะครับ จะไม่แรงจะทำให้ปั๊มเราไม่ตัดน้ำใช้ ไม่ได้ครับ มันไม่แรงต้องใส่ฝาให้ถูกนะครับ บางทีเราอาจจะลืมตรงนู้นบุ๋มๆตรงนี้ต้องใส่ให้ตรงกับทองเหลืองข้างในที่บุ๋มๆขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ครับ แค่นี้ก็ใช้ได้ต่อไปเราก็จะทำถังนะครับทำความสะอาดถังใส่กาวใส่อะไรถัง นะครับ ต่อไปก็ประกอบต่อครับผม ครับเราก็ดูถังนะครับ ตรงไหนมีรอยน้ำเยิ้มแดงๆเราก็มาขัดความสะอาดดีๆ แล้วก็เราก็ใส่กาวนะครับ แกะใส่ติดกาวกลันน้ำนะครับ นี่ครับขอบไม่ดีเราก็มาทำให้ สะอาดติดกาวนะครับ เราซ่อมนะครับ ครับหลังจากเราทำความสะอาดใส่กาวแล้วนะครับ กาวเขียวๆเนี่ยครับกันน้ำดีมากครับ เราก็จะยกมอเตอร์ใส่นะครับ ยกตัวมอเตอร์ใส่นะครับผมยกมอเตอร์ใส่เราก็จะไขน็อตนะครับ เราก็เตรียมแหวนแหวนมานะครับ เปลี่ยนแหวนใหม่ๆสวยๆใส่นะครับ มันจะไม่ได้เป็นสนิมง่าย ๆนะครับ เราซ่อมแล้วต้องซ่อมให้ดีนะครับ ผม เดี๋ยวผมขันมอเตอร์เข้าไปแล้วก็รอให้กาว มันแห้งสักหน่อยนะครับ ให้กาว save ตัวเขาบอก กาวแห้งนั่นแหละครับ ครับเราประกอบตัวเข้าไปเรียบร้อยครับ รอให้กาวมัน save ตัวหรือว่ากาวมันแห้งนะครับ เดี๋ยวต้องเราต้องมาเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ น้ำเข้านี่ครับ มันจะมีเช็ควาล์วตรงนี้นะครับ เราต้องเปิดดูก่อนนะครับ แล้วก็เอาไขควงนะครับ หมุนออกอย่างนี้นะครับ มันก็ออกแล้วครับ ออกแล้วโอ้มีครับสปริง เราดูสปริงนะครับ ดูสปริงดูอะไรมันมีไหม แล้วก็มันจะมีวาล์วอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับเราก็ออกมาล้างดีๆให้หน่อยนะครับ แล้วก็ยืดสปริงซะหน่อยนะครับ สปริงอาจจะล้านะครับ แล้วเราก็ประกอบเหมือนเดิม แล้วก็ลองน้ำครับ ครับ เฮาก็ซ่อมแล้วนะครับเฮาจะลองน้ำนะครับบัดนี้ หลังจากเฮาซ่อม โดนเติมนะครับ เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นะครับเนาะ ฝึกฝึกซ่อมกันด้วยกันนะครับ ปั๊มน้ำประจำครัวเรือนเรา เราเป็นพ่อบ้านเราก็ต้องฝึกทำไว้ เผื่อมันมีปัญหา ปั๊มเรามีปัญหาเราจะแก้ได้นะครับ เข้าไปดูใน YouTube ก็มีนะครับ หรือจะว่าหรือจะไปดูช่องมนแสน หรือว่าช่องอีสานพาซ่อมมนแสนจันสอนก็มีนะครับ ลองดูลองฝึกดู เราจะเปิดน้ำแล้วลองเลยนะครับ ทางน้ำเข้าทางนี้นะครับ น้ำเข้าเข้าขึ้นมาเข้าในลงนี้ลงถังแล้วก็ออกไปใช้ในบ้านเรานะครับ ครับ เดี๋ยวลองดูก่อนลองดูกันนะครับ ว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่าครับ ครับเราก็เปิดน้ำไว้นิดนึงนะครับเผื่อจะไล่ลมนะครับ เราก็เสียบปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟครับ ให้ให้ปั๊มทำงานปั๊มทำงานแล้วครับ น้ำเราก็เปิดไว้แล้วนะครับ ก็ไปแล้วครับ มีรั่วตรงไหนมั่ง ตัดแล้วนะครับไม่รั่วนะครับเราไล่ลงไปเลยเปิดแรงเลยครับทำงานนะครับ ไม่รั่วครับผม นี่นี่แหละครับคือการซ่อมปั๊ม น้ำประจำครัวเรือนเราไม่ยาก นะครับ เปิด ครับก็ทำงานนะครับปั๊มปั๊มก็ทำงานตามปกติ เราปิด มันก็จะตัดให้เรานะครับ ครับโอเคครับ แล้วก็ตัดเรียบร้อยนะครับปั๊ม เราฝึกซ่อมดูนะครับ ฝึกซ่อมไว้เผื่อจำเป็นหาช่างยากเราก็ซ่อมเองเลยครับ ครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ